อืดอาดยืดยาดหายอยากพอดี
ไม่ได้ไม่ใช่ช่องกินค่ะ ขายสวยเนาะ ขายความงามค่ะ ดูหุ่นด้วย
ดูหุ่นก่อนค่ะหนักเกือบร้อยดูช่วงขาช่วงตัวด้วยหายสวยเนาะ
ก็ต้องค่อยๆตาก ชิ้นเล็กๆแบบนี้ อ้าปากเล็กๆ จะมาพูดพลาดไม่ได้ มันก็ต้องละเลียดกิน จะมาคำใหญ่คำโตบ้าไปละ หืม ใครจะมากินคำใหญ่ๆ อืม ขายสวยเออ จะรีบกินไปไหนอะ กินคำเล็กๆพอเนี่ย อ่ะ ป้อน น่ะยิงซะแล้วไม่กินอุตส่าห์ป้อนเอ้าอ้าปากกว้างๆสิ อืมก็แค่นี้ ไม่กินอีก เดี๋ยวกินแทน หืม ขอคำนึง ค่อยๆกินอย่าเคี้ยวคำใหญ่กินแบบผู้ดีอ่ะแล้วกินอย่าจะพูดเวลาเคี้ยวอยู่อย่าพูด แม่สอนไม่เคยจำ อืม โยก ขำขำ หยอกอย่าโกรธเพื่อนกัน คุยกันอืม อืมป้อนข้าวคำ